วันนี้เราจะมา บอกบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับ Snowman Snow หรือ Snow Golem นั่นเอง Snow Golem สามารถสร้างได้มากกว่าหนึ่งแบบ อย่างเช่น นี่คือวิธีปกติ เดี๋ยวเราจะสร้างให้ดูทั้งสามวิธี นี่คือวิธีที่ แต่ละคนสร้างแบบปกติ และ ไม่ปกติ แล้วก็ไม่ปกติอีกทีหนึ่ง เราสามารถสร้างได้ทั้งหมดสามแบบ และวิธีที่สอง คุณ จะสามารถ รู้ได้ว่า สิ่งจริงๆแล้วหัวฟักทองไม่ใช่หัวของมัน และหัวของมันจริงๆก็คือ สิ่งนี้นั่นเอง ตามมาด้วยวิธีที่สาม เราสามารถทำให้หัวของ Snowman เป็นอย่างนี้ได้ เราต้องสร้าง snow ปกติ แล้วก็ใช้นี้กด ปุ๊บ ก็จะขึ้นแบบนี้แล้ว และสิ่งที่สี่ Snowman ไม่สามารถอยู่ในที่ที่ มีอากาศร้อนเกินไป และในนรกก็เช่นกัน แต่เดี๋ยวก่อน คุณสามารถทำให้ Snowman อยู่ในที่ที่ร้อนได้โดยการปายากันไฟให้มัน เดี๋ยวปาไม่ทัน อืม ขออะไร ขออีกรอบหนึ่ง มาไม่ทันอีกแล้ว เอาเป็นว่าได้แล้วกัน Snowman จะทำร้ายซอมบี้ หรืออะไรแล้วแต่ครับ และ มันก็จะถูกซอมบี้ฆ่า เพราะมันอ่อนแอเกินไปฮ่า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  แต่ อย่าเพิ่งตกใจไป เพราะ Snowman จะไม่ทำร้าย Villager หรือ Iron Golem นั่นเอง อือฮึ เราเป็นเพื่อนกันเนาะใช่เร็วใช่เร็ว และคุณสามารถ นำเชือกไปแขวนที่คอเจ้านี่ เอ้ย ไม่ใช่แกเจ้าแกะไปไกลเลย แบบหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อกี้เราล่อจับเจ้าแกะมาได้แล้ว เราสามารถเอาเชือกแขวนที่คอเจ้านี่ แล้วลากมาว่าคุณอยากให้ไปไหน แต่เพื่อความเฟี้ยว เราจะได้ดูเหมือนฆาตกรหันศพ <laughs> ล้อเล่น เป็นยังไงกันบ้างกับสิ่งที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับ Snowman หรือ Snow Golem ของเรานั่นเอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อยากให้พูดถึงตัวอะไรก็บอกได้ แต่คงไม่มีใครบอก <laughs> บ๊ายบาย